คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้เป็นการพูดคุยเรื่องราวของคุณศรครับซึ่งเขาถูกเมียรักเนี่ยทอดทิ้งพร้อมกับมีการหอบเงิน 400,000 บาทกับทองอีก4 บาทหนีไปหาชายคนใหม่ชื่อหำมีหนำซ้ำเมียที่เขารักนักรักหนายังทิ้งแม่ป่วยติดเตียงให้ต้องดูแลอีกต่างหากในรายการวันนี้ครับคุณศรผู้เสียหายเล่าว่าเมื่อปี 2547 เขาไปทำงานเป็นช่างปูกระเบื้องกับบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งได้เจอกับต่ายเป็นครั้งแรกและต่ายก็รู้ว่าเขาเนี่ยถูกเมียทิ้งมาซึ่งตอนนั้นต่ายมีสามีและลูกอยู่แล้วหลังจากนั้นผมก็ออกไปอยู่กับพี่สาวเขาก็โทรมาหาผมบอกว่าเลิกกับสามีแล้วอยากมาอยู่กับผมตอนนั้นผมก็โอเคมาอยู่ด้วยกันและก็ช่วยกันสร้างมาจนมีวันนี้และก็มีการรับลูกทุกคนมาอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นเต้ยเอามาตอน9 เดือนส่วนเตยเนี่ยเอามาเลี้ยงตอน6 ขวบหลังจากนั้นก็ได้มาอยู่ด้วยกันผมก็ไปขับแท็กซี่ตั้งตัวได้มีเงินซื้อบ้านที่กรุงเทพและมีเงินไปทำบ้านที่ต่างจังหวัดเมื่อปี 2560 บอกกับต่ายว่าจะสร้างบ้านแม่เขาก็ไปกู้เงินมาให้ตอนนั้นหมดเงินไป 1,400,000 บาทและเงินเก็บอีก 3-4 แสนก็หมดเกลี้ยงหำเป็นคนอุบลราชธานีแต่ได้ไปเป็นลูกเขยที่จังหวัดน่านผมก็เป็นคนอุบลราชธานีและเป็นลูกเขยที่จังหวัดน่านเหมือนกันซึ่งแฟนของหำเป็นเพื่อนของต่ายมีช่วงหนึ่งแม่ของต่ายเนี่ยป่วยเขาจึงขอกลับมาดูแลแม่พอมาถึงไม่เกิน 3-4 วันหมู่บ้านจะมีงานประจำปีหำกับต่ายก็ได้ไปเจอกันที่งานและก็ไปนั่งกินเหล้าด้วยกันซึ่งตอนนั้นหำหย่ากับเมียเกือบปีแล้วจากนั้นเขาก็คุยกันมาเรื่อยๆวันที่ 12 มิถุนายนแม่ป่วยหนักตายต้องเอารถมาส่งที่โรงพยาบาลน่านแต่ยังไม่ทันได้เฝ้าไข้ก็ไปเปิดโรงแรมนอนกับหำผมรู้เพราะผมมี Facebook เขาตอนนั้นให้เขาเนี่ยถ่ายชื่อโรงแรมมาเขาก็ไม่ถ่ายแต่ถ่ายรูปเตียงให้ดูแทนประมาณ 3 ทุ่มผมโทรวิดีโอคอลหาต่ายเขาก็รับแต่ไม่มองกล้องหลังจากนั้นผมก็เอาโทรศัพท์โทรหาหำเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นลั่นห้องเขาก็ตัดสายผมทิ้งผมก็ถามเขาว่าทำไมทำแบบนี้เขาบอกว่าเปิดหน้าต่างไว้เสียงโทรศัพท์จากห้องอื่นแล้วเขาก็ด่าผมว่าจะมาจับผิดอะไรแบบนี้ถึงอยากเลิกซึ่งก่อนหน้านั้นผมเคยคุยกับหำเขาบอกว่าไม่ยุ่งหรอกเมียเพื่อนตอนนั้นกลัวเมียทิ้งเพราะรักเขามากสร้างทุกอย่างมาด้วยกันรู้ความจริงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แต่ก็ให้อภัยมาโดยตลอดขณะที่ในรายการครับใบเตยซึ่งเธอเป็นลูกสาวของต่ายเล่าว่าเธอเคยทักแชทไปหาลุงหำบอกว่าถ้าคุยกับแม่อยู่เนี่ยให้เลิกคุยซะแต่ถ้าไม่ได้คุยก็ขอโทษด้วยแต่พ่อพยายามห้ามหนูตลอดบอกว่าอย่าไปยุ่งกับลุงหำพอยุ่งปุ๊บแม่ก็จะโทรมาด่าพ่อทันทีและแม่ก็จะทิ้งพ่อไป คุณศรเล่าอีกนะครับว่าพอจับได้ผมไปที่จังหวัดน่านเขาก็ไม่ยอมรับบอกว่าถ้าจะคุยเรื่องนั้นไม่ต้องมาคุยแต่ผมก็ถามชื่อโรงแรมเขาก็บอกว่าถึงไปขอดูกล้องเขาก็ไม่ให้เพราะว่าเป็นความลับของลูกค้าแต่ผมก็ไปหาหลักฐานมาเห็นทั้งคู่ขี่จักรยานยนต์เข้าโรงแรมไปด้วยกันตอนนั้นผมก็ขับรถกลับกรุงเทพและก็ร้องไห้ไปด้วยตอนนั้นมันเจ็บมาก สักพักลูกชายโทรมาบอกว่าแม่ออกไปข้างนอกตอน 2 ทุ่มและกลับมาอีกทีตอน 4 ทุ่มถามลูกว่าเอากุญแจเซฟไปเก็บหรอผมบอกก็เงินทุกบาทเก็บไว้ให้ลูกถ้าจะไปก็ไปแต่ตัวเปล่าๆเขาก็บอกว่าเงินต้องแบ่งครึ่งผมก็เลยบอกไปว่าถ้ามีชู้จะไม่แบ่งเงินให้สักบาทผมก็ไม่เอาสักบาทโอนเงินเข้าบัญชีลูกให้หมดหลังจากนั้นเขาก็งัดประตูห้องหรือหากุญแจเซฟและเอาเงินออกไป 400,000 จาก 900,000 และเอาทองไป4 บาทเหลือทอง5 บาทไว้ให้กับผมขณะที่ในรายการครับทางด้านของดร.มนชัยจงไกรรัตนกุลหรือว่าทนายแก้วก็ให้ความรู้ทางกฎหมายโดยบอกว่าถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสดังนั้นสินสมรสก็มาใช้กับเรื่องนี้ไม่ได้แต่กรรมสิทธิ์รวมใช้ได้อะไรที่ทำมาหาได้ร่วมกันต้องแบ่งกันคนละครึ่งเรื่องนี้ฝ่ายหญิงมีสิทธิ์เอาไปตามหลักก็ต้องแบ่งกันขณะที่พี่ศรครับก็เล่าอีกว่ามั่นใจ 100% หรือว่าเมียเอาเงินไปให้หำเพราะทั้งคู่หายออกไปจากพื้นที่วันนั้นผมตาม GPS รถจักรยานยนต์ไปถูกจอดทิ้งไว้ที่บขส.น่านเห็นเสื้อกันฝน2ตัวส่วนเรื่องที่ผมไปดูแลแม่ป่วยติดเตียงเพราะว่าผมสงสารไม่มีใครดูแลญาติพี่น้องเขาก็ต้องทำงานค่าใช้จ่ายของแม่ของต่ายเนี่ยผมก็ต้องดูแลให้ทั้งหมดอยากให้ต่ายเนี่ยกลับมาดูแลแม่แทนผมเพราะผมดูแลไม่ได้ 100% บางครั้งไม่เหมือนลูกแท้ๆแม่ก็จะถามหาต่ายว่าต่ายไปไหนผมก็บอกว่าไม่ต้องไปถามหาเขาเขาไม่อยู่เขาหนีไปแล้วผมเห็นบางทียังร้องไห้เพราะคิดถึงเขาอยากให้เมียกลับมาคุยเหมือนที่ผมตั้งใจลงไปคุยกับเขาในอนาคตผมคิดว่าจะเลิกได้แต่ตอนนี้ยังรักต่ายอยู่ด้านใบเตยก็เล่านะครับว่าคุณศรเนี่ยรักแม่มากรักมากจนเป็นบ้าตั้งแต่กุมภาพันธ์ขายของอยู่ก็ดูแต่โทรศัพท์เคยถามว่าพ่อเนี่ยเป็นโรคจิตไหมดูแต่วงจรปิดเวลาพ่อทักไปหาแม่แต่เขาก็ไม่เคยตอบแต่เห็นเล่นโทรศัพท์อยู่ไม่รู้ว่าคุยกับใครเคยเห็นแชทแม่คุยกับผู้ชายคนอื่นขณะที่คุณศรก็เล่าต่ออีกนะครับว่าล่าสุดได้มีการโทรไปคุยกับชายที่ชื่อหำโดยบอกว่าหยุดได้ไหมหยุดคุยกับต่ายได้ไหมเลิกกับต่ายได้ไหมเพราะว่าผมเนี่ยรักต่ายมากมันเป็นครอบครัวของผมเขาก็ตอบกลับมาว่าถ้าไม่หยุดจะทำไมผมก็ถามว่าไม่สงสารหรือไงเขาก็บอกว่าเขาจะไปต่อซึ่งพอพี่หนุ่มกรรชัยได้ฟังประโยคนี้ก็ถึงกับต้องอุทานออกมาว่าไอ้จุดๆๆพูดงี้ได้ไงพร้อมกับถามคุณศรว่าแล้วคุณว่าไงคุณศรก็บอกว่าผมก็จะไปต่อแต่ถ้าเขาไม่เอาผมก็ถอยผมรักเขาถ้าอยู่ไม่มีความสุขก็จะถอยผมทนมาได้ตั้งหลายเดือนเขาไม่เลือกเราแต่ผมก็ยังรักเขามันคือกรรมผมเลือกเองให้อภัยได้เพราะเขาคือเมียของเราถึงเลิกกันไปผมก็ไม่มีใครใหม่ด้านใบเตยลูกสาวของต่ายก็เล่านะครับว่าตอนนี้หนูโกรธแม่มากแทนที่จะคิดถึงครอบครัวมากกว่านี้แต่ดันไปเลือกเขาบอกพ่อตลอดว่าทำไมไม่เลิกกับคนแบบนี้จะอยู่ไปทำไม หาเมียใหม่ดีกว่าพ่อก็ไม่ไปพ่อสู้มาตลอดพ่อรักแม่มากแต่พ่อก็บอกว่าพอแล้วคุณศรมีการฝากถึงเมียรักอย่างต่ายนะครับบอกว่าอยากให้กลับมาดูแลยายมาดูแลแม่ของตัวเองไม่รู้ว่าแต่ละวันเนี่ยกินยากันยังไงเพราะเราไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาและไม่เคยดูแลผู้ป่วยไม่ต้องกลับมาหาเราก็ได้แต่กลับมาดูแลแม่หน่อยเขาถามทุกวันว่าต่ายไปไหนพร้อมฝากถึงหำบอกว่าเป็นคนอยู่ต้องคิดให้เป็นผิดถูกชั่วก็ต้องรู้อันไหนดีไม่ดีก็ต้องรู้ไม่ขอให้เอาต่ายมาคืนขอให้ต่ายกลับมาดูแลแม่ก็พอขอไม่บังคับใครผมสงสารลูกไปหาเงินไม่ได้ลูกต้องมารับผิดชอบแทนผมทุกอย่างอย่างไรก็ตามครับในช่วงท้ายรายการมันเป็นความสงสัยของพี่หนุ่มกรรชัยครับบอกว่าขอดูรูปเมียพี่ศรแบบเต็มๆหน่อยได้ไหมว่าสวยขนาดไหนซึ่งพอพี่ศรยื่นโทรศัพท์ให้กับพี่หนุ่มกรรชัยดูพี่หนุ่มกรรชัยก็ถึงขนาดบอกว่าพี่ให้เขาไปเถอะไปหาใหม่ดีกว่าคนดีๆอย่างพี่เนี่ยหาดีกว่านี้ได้อีกเยอะงานนี้ทำเอาคนในสตูดิโอถึงขนาดฮือฮากันเลยทีเดียว
หน้าเมียพี่เหรอ นี่นะ พี่ให้เขาไปเถอะ ฮะ
ครับ